ครับก็สวัสดีด้วยนะครับ ผมจะมา เล่นเกมจอมยุทธภูตถังซานนะครับผม เป็นเกมที่ดัดแปลงจากนิยาย ซึ่งกำลังดังกันเลย เขาทำออกมา เป็นเกมนะครับ อยู่เซิร์ฟนอกนะกำลังจะเข้าไทย แต่ผมไม่รู้ว่าระบบการเล่นมันจะเหมือนกันไหม อันนี้ก็ หลังจากเราล็อกอินมาแล้ว เราก็เลือกตัวละครนะ แล้วก็ค่อยมาเลือกสาย มันจะมีอยู่สามสายให้เลือกนะ เริ่มต้น มีฟินิกซ์ มีหลัวเซียนเผา แล้วก็ค้อน ถังซานนะครับ ค้อนนะ เนี่ย ค้อนอย่างเท่อะ แล้วผมก็จะเล่นตัวนี้นะ แล้วเราก็เลือก ตัวนี้มันจะตีไกลครับ ฟินิกซ์อะ ไอตัวอ้วนน่ะ ส่วนตัวนี้น่ะ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะปลดล็อกนะ เนี่ย อาจารย์เจ้า ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องนะ ไอ้ย่าเงินคาม แม่ แม่พระเอกหรือเปล่า นี่แม่พระเอก หอเจ้าเจ็ดสมบัตินะ เล่นตัวนี้กันแล้วกัน โอเค เราก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องเลยนะ มันก็เหมือนในอนิเมะนั่นแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะมีรวบรัดตัดตอนไปบ้างนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆไปลองเล่นกันดู ผมว่ามันสนุกนะ แต่ว่ามันเป็นแนวตั้งอะ เสียดาย ถ้าเป็นแนวนอนนี่จะสุดยอดมากเลย มันจะมีสองภาษานะ มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน สำหรับใครที่อ่านภาษาจีนออกก็เรียนภาษาจีนนะ แต่ภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ออก แต่ผมก็อยากเล่นนะ เราเดาเอา <laughs> อันนี้อาจารย์เจ้า มันจะรัดมาตอนที่สอบเข้าโรงเรียนเลยนะเนี่ย มีตอนตอนจะใช้อันตีนะ อลังการมาก เนี่ย แล้วไอ้ตัวที่มีวงแหวนนะ มันจะยิ่งเท่ เนี่ยใช้สกิล รับไป เล่นไปตามในเรื่องเรื่อยๆนะครับ สกิลสวยครับเกมนี้นะ มีทุกตัวละครเลยนะ ในอนิเมะนะ เนี่ยเนื้อเรื่องของมันจะเป็นแบบนี้ ที่เป็นแบบ dungeon ก็มีนะ แล้วก็ตีมอนเก็บเวลก็มี มีหลากหลายรูปแบบมาก ซึ่งถ้าใครกำลังมองหาเกมแบบนี้อยู่ผมว่าเหมาะที่สุดเลยแหละ แต่ว่ามันจะบังคับตัวละครไม่ได้นะ ตอนที่เราต่อสู้นะ มันจะขึ้นอยู่กับตัวละครของเรา ขึ้นอยู่กับทักษะแต่ละตัวนะ แล้วก็ skill สำคัญเลยก็คือ skill ครับ แล้วก็มันจะมีการหา skill การหา skill ก็ต้องไปหาที่สัตว์วิญญาณ แต่ละแต่ละตัวนี่จะให้ skill ไม่เหมือนกันนะ มันจะ drop ต่างกัน ซึ่งอายุแต่ละปียิ่งเยอะ skill ก็ยิ่งแรงยิ่งเก่งนะ ตัวนี้เป็นบอสนะ บอส บอสดัน ตัวนี้นะแปดร้อยปี เอ้ยแปดสิบปี ตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นระบบ อ่า เก็บมอนนะ ต่อไปนะ จะมีการเก็บมอนเนี่ย เราจะปล่อย auto ไว้ก็ได้ ปล่อยทิ้งไว้ เก็บง่ายฮะ เก็บเวล เก็บเวลไปอัพตัวละคร แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายก็จะเป็นระบบ พี วี พี ครับผม ระบบ พี วี พี ก็มี เนี่ยเราก็จับคู่กัน นี่จะเป็นระบบ พี วี พี ฮะ เราไม่สามารถบังคับตัวละครได้นะ ปล่อยให้มันเล่นเอง อ่า โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ เตรียมตัวก่อนเซิร์ฟเปิดนะครับผม